หากเราได้รับข่าวที่เป็นความสูญเสียจากเพื่อนๆ หรือว่าบุคคลใกล้ชิด หรือว่าแม้แต่คนที่ไม่ได้ใกล้ชิดก็ตามนะคะ แล้วเราต้องการที่จะกล่าวแสดงคำไว้อาลัยให้กับพวกเขาเนี่ย เราจะใช้คำหรือประโยคไหนในภาษาอังกฤษวันละคำกับ Champ EngRish วันนี้มีมาให้จุกๆ เน้นๆเลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ My condolences to you and your family. อันนี้ก็คือขอแสดงความเสียใจต่อคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนี้คือคำว่า condolence นะคะคำนี้จะแปลว่าการแสดงความเสียใจความรู้สึกเสียใจนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วประโยคนี้นะคะ มักจะเป็นทางการนิดนึงค่ะ มักจะใช้ในภาษาเขียนในการเขียนมากกว่าการพูดนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเอาไปเขียนแสดงคำไว้อาลัยก็คือใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ I'm always there in your hour of need. May his or her soul rest in peace. อ่าตรงนี้นะคะคำว่า his หรือว่า her เนี่ยนะคะ สามารถเลือกใช้ได้แล้วแต่ว่าบุคคลที่ได้เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ his แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ her นะคะ อันนี้ให้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งประโยคนี้ก็คือ ฉันเนี่ยอยู่ข้างๆเธอเสมอเลยนะเมื่อเธอต้องการ แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของเขาหรือว่าดวงวิญญาณของเธอเนี่ยจงไปสู่สุคตินะ และคำที่น่าสนใจในประโยคนี้ก็คือคำว่า rest in peace นะ ซึ่งคำคำนี้คำตัวย่อของมันก็คือ อาร์ ไอ พี อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ จนคุ้นตาเนี่ยแหละค่ะ มาจากคำนี้เลยว่า rest in peace ซึ่งก็แปลว่าการได้พักในที่ที่สงบหรือว่าการสู่สุคตินั่นเองค่ะ We would like to express our sincere condolences to you and your family. พวกเราเนี่ยต้องการที่จะแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยต่อคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณค่ะ Words can't express how sad we are to hear of your loss. คำใดๆก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนแสดงความเศร้าเสียใจที่เรามีเมื่อได้ยินถึงการสูญเสียของคุณเลยค่ะ I wish I could take away your pain. Just know that I'm here to help you in any way I can. ฉันเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะกำจัดความเจ็บปวดให้คุณได้เนี่ย แต่ว่าขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งเลยนะว่า ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะช่วยเหลือคุณทุกๆอย่างเลยที่ฉันสามารถทำได้ค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ประโยคแสดงคำไว้อาลัยในภาษาอังกฤษนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้กันได้เลย เมื่อได้รับฟังข่าวการสูญเสียจากบุคคลใดก็ตามนะคะ เราต้องการแสดงคำไว้อาลัยให้กับพวกเขานะคะ ก็เลือกไปใช้ได้ตามต้องการเลยค่ะ แคทหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ด้วยค่ะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ Thank you very much. บ๊ายบายค่ะ
Champ EngRish เรียนง่าย พูดได้จริง ในหนึ่งเดือน